สวัสดีครับ อยู่กับผม MR.CHAT. TV นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับข้อความเม้นต์นะครับ ที่ผมได้โพสต์ไปเมื่อเช้าครับว่าถามมาตอบกลับนะครับ มาก็ถามต่อไปเลยนะครับ แต่ว่าคำถามไหนซ้ำผมจะไม่ตอบนะครับ เพราะว่ามันซ้ำอะครับ <laughs> ก็คงจะไม่ตอบนะครับ ถ้าคำถามซ้ำลากอนทีวีเอ้ยดีเอ้ย อาร์ ดี จี ที วี เล่นเกม นี่คุณคิดว่าพ่อผมเป็นฝรั่งเหรอครับภาษาเป็นภาษาไทยก็ได้ครับ ไปเกมฝรั่งกัน รอคอมกูก่อน เออ เกมอื่นก็ได้นะ อย่างเช่นไททันนี่ดีเลย ฟังกูดีๆนะครับ คุณริว กูไม่ได้ถาม <laughs> พี่กล้วย อันนี้กูงงมาก โอ้โห ขอกระถาที่มีสาระได้ป่ะครับ อันนี้หนึ่งครับน้อง พี่ศึกษามาดีแล้วครับ พี่ครับ พี่ชื่ออะไรครับ อายุเท่าไหร่ พี่อยู่ที่ไหน มีแรงบันดาลใจอะไรการแคสเกมครับ ผมชื่อแชมป์นะครับ หรือว่าชื่อแชมป์ <laughs> อายุสิบเจ็ดครับ ที่อยู่สมุทรสงครามครับ บ้านที่สี่สิบสอง พูดมากไม่ได้ เดี๋ยวมีคนมาระเบิด ส่วนแรงบันดาลใจนะครับ ก็ท่านผู้ชมนะครับ ที่มาดูคลิปผมนะครับ ถ้าไม่มีท่านผู้ชมในตอนนี้ก็คงไม่มีผมในตอนนั้นนะครับ เอ้ย ตอนนี้ครับ พี่อยู่จังหวัดอะไรสมุทรสงครามครับ รู้สึกยังไงที่มาถึงจุดนี้ครับ ก็ยังรู้สึกดีนะครับ ก็ <laughs> ใจพี่พี่รู้สึกไงพี่บอกไม่ถูก ก็รู้สึก อืม มีคนดูเราฟักสองสามคนก็รู้สึกภูมิใจแล้วครับ พี่ใช้อุปกรณ์อะไร cast เกมครับ ผมใช้ไมค์ครับ แล้วก็ใช้คอมนะครับ ส่วนโทรศัพท์ผมก็เก็บตังค์ไว้หนึ่งบาทหรือสองบาทนะครับ ผมอยาก cast โทรศัพท์มาก แต่ว่า cast คอมก็ดีนะ ถ้าอะไรอะจุดเริ่มต้นของการทำคลิป อ๋อ จุดเริ่มต้นของการทำคลิปนะครับ มันเป็นว่าผมเซียนนะครับ ตอนนั้น <laughs> เป็นเพราะว่าผมเซียนนะครับ อยากให้พี่เล่นไหมครับในโทรศัพท์เวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบห้าจุดเก้า หรือไม่ จี ที เอ ถ้าเป็น Minecraft ผมต้องดูก่อนนะครับ เพราะว่าผมไม่ยังไม่มีโทรศัพท์ครับ ส่วน จี ที เอ นี่ต้องผมขี้เกียจโหลดนะครับ <laughs> ต้องขอโทษจริงๆครับ อันนี้ไม่ได้จริงครับ ถ้าอันไหนที่ท่านท่านผู้ชมให้ผมทำแต่ว่าผมทำไม่ได้ก็ต้องขออภัยนะครับ อยากให้พี่เล่น Dead by Daylight เล่นได้นะครับ แต่ว่าน้องต้องออกตังค์ให้พี่นะครับ คือพี่ไม่มีตังค์ซื้อเกมอะครับ <laughs> พี่มีคำถามอะไรเอ่ยตอบให้ได้ คือมันคำถามอะไรครับ <laughs> โอ้ยหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้าบวกหกบวกเจ็ดบวกเก้าโอ้โหน้อง ถามอย่างนี้น้องคิดว่าพ่อพี่เป็นไอเบิร์ตไอน์สไตน์เลยครับ โหถามซะ อันนี้น่าจะเป็น ประมาณประประมาณหมื่นหนึ่งครับ แย่หมื่นหนึ่ง <laughs> ตอนไหนพี่จะเปิดหน้า พี่อยู่ที่ไหน ทำไมเสียงพี่หล่อ พี่สูงเท่าไหร่ ไอเปิดหน้านี่หรอ หลายคนก็เห็นหน้าผมแล้วครับท่านผู้ชม ผมก็คงเปิดตอนโทรศัพท์ผมได้ครับเก็บตังค์วันละบาทนะครับพี่อยู่ที่ไหนผมก็อยู่สมุทรสงครามเนี่ยครับ ทำไมเสียงพี่หล่อ ต้องต้องต้องถามลูกกระเดือกผมครับ ถามลำคอนะครับว่าทำไมเป็นงี้นะครับไม่รู้ว่าเสียงตัวเองดีหรือเปล่าพี่สูงเท่าไหร่ผมจำไม่ได้ครับแต่ปีที่เราวัดอะได้ร้อย ร้อยหกสิบเก้านะปีที่แล้วตอนม สี่ ห้าหกร้อยหกสิบเก้าปีที่แล้วนะครับแต่ว่าแต่ว่าไม่รู้ว่าปีนี้เท่าไหร่มันน่าจะเพิ่มขึ้นนะ <laughs> ถ้าไม่เพิ่มนี่ก็ฆ่าตัวตาย พี่จะเปิดน้ำเมื่อไหร่อยู่จังหวัดอะไรพี่อยู่สมุทรสงครามนะครับพูดไปแล้ว อายุก็ตามนั้นครับ มีแฟนหรือยัง ทำไมเสียงพี่หล่ออยู่รออะไรทำไมถึงมาแคสเกม โอ้ เพอไม่เคย ถามว่ามีแฟนไหมไม่มีครับ <laughs> ไม่มีครับทำไมเสียงพี่หล่อก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับทำไมถึงไม่อยากเป็นนักแคสเกมมันเป็นงานอดิเรกมากกว่าครับที่จริง ที่จริงผม เห็นเพื่อนแคสนะครับเห็นเพื่อนเล่นนะครับลงคลิป YouTube ผมมองว่าเอ้ยมันเท่ดีว่ะ เฮ้ยแบบแม่งทำคลิปบน YouTube คนมาดูด้วยรู้สึกแบบอุ้ยเราอะอยากดังตอนนั้นรู้สึกอยากดังมากก็เลยทำนะครับ <laughs> เพื่อนชวนครับตอนนั้น ตอนนี้มีคำถามอะไรนึกว่า ผมอยู่รอรอเออเทศบาลนะครับถ้าพูดถ้าพูดว่าโรงเรียนอะไรเดี๋ยวคุณมาจะมีคนมาระเบิดโรงเรียนผมนะครับมันจะไม่ดีนะครับพี่เต้น พี พี เอ พี หน่อย no อยากให้พี่ทำคลิปกินเกียนอีกได้ไหมครับได้ครับผมก็ทำตลอดนะครับ แต่ว่าคนที่ดูคลิปนะอย่าลืมดูคลิปต่างๆผมนะครับรับรองรับประกันความไม่ฮาหรือว่าความไม่ไม่น่าดูนะครับ เปิดหน้าให้ดูหน่อย <laughs> รอก่อนนะครับรอให้อะไรเข้าที่ก่อนนะ พี่เท่าไหร่ครับผมบอกไปแล้วนะครับ พี่ขายเกมมากี่ปีครับ ถามว่ากี่ปีเหรอ ถามว่ากี่เดือนดีกว่านะครับผมแคสมาสามเดือนนะครับ <laughs> ทำไมพี่ถึงทำไมพี่ถึงทำคลิปครับอ๋อทำคลิปให้คนดูครับ <laughs> พี่ครับถามคำพูดคุณตีน พี่ครับเอ้ยพี่ครับทำอะไรทำไมครับ โอ้โหสมองคุณนี่จะสตันเลย นายนายเราอยากรู้ว่านายมีแฟนหรือยังจังครับ แต่คุณถามเหมือนคุณเป็นเอ่อ คุณสเกงแล้วไปถูก อ่ะครับตามถามต่อไปเลยนะครับ พี่เป็นอาเบะเหรอคะเปล่าครับแค่ชอบแค่ชอบหน้าอาเบะแค่นั้นนะครับ <laughs> เห็นหน้าจี้ครับพี่ครับพี่เคยขึ้นชกมวยไทยไฟท์ป่ะครับ ไม่เคยนะครับขึ้นไปชกใครหรือขึ้นไม่ชกครับ <laughs> ไม่เคยครับไม่เคยไม่เคยชกไทยไฟท์บนเวทีครับเคยแต่แบบ เออแบบทะเลาะกันแล้วก็มีเรื่องต่อยกันเฉยๆนะฮะ พี่โตไปพี่จะทำอาชีพอะไรครับน่าจะเป็นขายลูกชิ้นอีสานนะครับ ทำไมพี่ถึงมาแคสเกม เออ ที่จริงอ่ะเพื่อนผมชวนนะแต่ว่าแต่ก่อนอ่ะการ cast เกมผมไม่รู้ใช่ป่ะครับว่าการ cast เกมคืออะไรแต่ว่า คือผมไปดูคลิปคนหนึ่งเว้ยเบลเฟอร์ดูชอบดูไปดูมาเจอสกิททีวีชอบอีกแต่ว่าสองคนเนี้ยถามว่าไอดอลผมใครเหรอผมสกิททีวีตัวมีคนหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยคือแบบผมจะเป็นแบบเขาให้ได้เลยอะ นั่นคือพี่ออยครับพี่ออยล็อกเบเกอร์ผมดูคลิปเขาอะ แต่ก่อนผมไม่รู้จักเขาอะผมรู้จักตอนที่เขาแบบ เลิกทำคลิปไปแล้วอะแล้วมาดูคลิปเขาอีกทีอะว่าพี่ออยใครวะเราไปดูเฮ้ยแบบเสียงเขาได้ว่ะแบบเสียงเขาใช่เลยแล้วแบบ สไตล์การ cast เกมอะผมชอบมากแบบนี้อือหือคือแบบโดนอะเหมือนผมเลยคล้ายๆแต่ว่าไม่ถึงกับคล้ายเขาดีกว่านะครับ พี่มี โอ้โหคำถามถามโอ้โห คำถามติดกันเลย เออ พี่มีนะครับ เออไม่ใช่ว่ามีนี่นะครับคือพี่มีตังค์นะยี่สิบบาท พี่ครับทำคลิปแบบนี้พี่มีความสุขไหมครับมีครับถ้ามีคนดูผมนะครับ <laughs> ผมชอบคอมเมนต์ครับผมชอบอ่านคอมเมนต์มากครับก็ช่วยเมนต์กันเยอะๆนะครับเวลาส่งคลิปก็อย่าลืมดูคลิปอื่นๆต่างๆในช่องผมนะครับ คลิปเสร็จเอามือไหนล้างครับ ผมใช้ก้นถูกับพื้นครับพี่มีถั่วไหมไม่ครับบ้านผมไม่ปลูกถั่วครับ ตั้งแต่เริ่มมามีอะไรท้อสุดครับอ๋อ น่าจะน่าจะเป็นคลิปเออ คลิปไอ้นี่ครับ แป๊บนึงนะเสียงแตกวะอ๋อเปล่า มันน่าจะเป็นคลิปเออแบกิวนะครับที่ผมทำมาครับลงประมาณสองนาทีครับ แป๊บนึงนะคนดูศูนย์ แต่ยอด dislike สิบยอดไลค์ศูนย์โอ้โหอันนั้นคือแบบผมคิดจะเลิกทำแล้วอะแต่ว่ามีเพื่อนให้กำลังใจนะครับ เพื่อนแบบให้กำลังใจโอ้รู้สึกดี เปิดหน้าอยู่ที่ไหน ผมเปิดหน้าไม่ได้ครับตอนนี้ ปิดคลิปที่กำลังทำ ไม่เข้าใจครับ พี่ครับทำ intro แบบพี่หน่อยตอนนี้ผมอยากได้ intro ใหม่มากถ้าใครสนใจจะทำ intro ให้ผมนะครับเดี๋ยวผมจะแบบ ทำโปรโมท channel นะครับหน้าคลิปนะ <laughs> พี่ชื่ออะไรพี่อายุเท่าไหร่ตอบแล้วนะครับน้องคนนี้นะครับต้องขอโทษด้วยนะครับคือพี่ตอบแล้วนะครับพี่ please คงขอไม่ตอบนะครับ คอมพี่ Windows เอ่อ Windows เซเว่นครับพี่คิดไงพี่คิดว่าพี่มีสาระไหม ไม่ <laughs> พี่เล่นมาครับ ผมไม่รู้จัก <laughs> ถ้าคืออะไรก็ช่วยเม้นหน่อยนะครับคนนี้ครับผมไม่รู้จักจริง พี่เป็นเก๊กไหมครับ อ๋อกูอ่านผิด เปล่าครับผมชายแท้ครับ พี่มีแฟนครับไม่ครับผมเป็นคนรักการเรียนครับ พี่พี่เริ่ม cast เกมเมื่อไหร่แล้วทำไมถึงอยาก cast เกม ก็ตามนั้นนะครับแต่กำลังใจหลักๆสุดๆเลยที่ทำให้ผมอยากเป็นแบบเขานะครับนั่นคือพี่ออยนะครับ ออยล็อกเบเกอร์ ให้ทำแบบว่าโจะ what the อันนี้ไม่รู้อะพี่เคยหัวร้อนไหมครับแบบหัวร้อนสุดๆอะเคยครับหัวร้อนนะครับ เคย <laughs> เคยหัวร้อนทุกคนนะครับ แต่ว่าแค่เกมไม่เคยหัวร้อนนะ พี่เคยดูอาเบะไหมไม่เคยครับ พี่จุกใหญ่ไหมไม่ครับ ไม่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 บอก พี่ชอบเล่นเกมอะไร ทุกเกมครับผม ทำคลิปแกล้งคนทำไมครับ อ๋อได้ครับ เดี๋ยวผมจะว่างๆลองทำดูนะครับ พี่ครับรีวิวห้องคงไม่นะครับ โทรศัพท์ไม่มีครับ ไอคลิปที่ผมถ่ายแมวนั่นของแม่นะครับ ต้องแอบเอามานะครับ พี่ครับเล่น จี ที เอ หน่อย ต้องขอดูก่อนนะครับ พี่รักผมไหม รักครับ เพราะคุณคือคนที่ดูผมนะครับ ผมเลยรักทุกคนไงครับ พี่มีแฟนยังครับ ยังครับ พี่อายุเท่าไหร่ว้ายถามเราแบบเยอะจัง ยัง ยังเปิดเซิร์ฟไหมครับ ไม่ จุดพี่ cast เกม อ๋อ เดี๋ยวลองดูนะครับ